โอ้ยไม่ทันเร็วมาก <laughs> ฝังปุ๋ยในป่าอ้อยครับผม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ โอ้ยดินชุ่มพอดีเนาะพี่ ไปเร็วเกิน เอาครับผม คลิปนี้พาพี่พาน้องมา เบิ่งมาชมนะครับรถ ฝังปุ๋ยครับพี่น้องในร่องอ้อยครับตอนนี้ หญ้าหกๆเลยครับ อันนี้เราจะฝังปุ๋ยไปนำแล้วก็ใส่โรตารี่ตีดินไปนำครับ โอ้โห จิ๋วแต่เจ๋วครับ วันนี้อยู่กับคูโบต้า B2440S นะครับ คลิปนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง รถแทรกเตอร์ฝังปุ๋ยครับ พร้อมกับใส่โรตารี่นะครับปั่นกำจัดวัชพืชนะครับ ถังปุ๋ยจะหยอดถังปุ๋ยหยอดจะอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ด้านหน้า แล้วก็รถแทรกเตอร์ลากโรตารี่นำหลังครับ ระยะห่างระหว่างร่องก็ประมาณเมตร30 เซนครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ข้อดีของการใส่รถฝังปุ๋ยคือหนึ่งนะครับประหยัด แรงงาน ประหยัดแรงงานคนนะครับ ประหยัดแรงงานคน ประหยัด ในเรื่องของการใส่ยากำจัดวัชพืชครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราจะมาหว่านเอาจั่งซี้นะครับข้อแรกเลยเราก็ มาจ้างคนหว่านนะครับจ้างคนฉีดยา หรือเกษตรกรบางท่านอาจจะฉีดเองนะครับ ถ้าร่องแคบก็จะมีการเหยียบแหน่จักหน่อยครับนี่เห็นบ่ครับแต่บ่ใช่ปัญหาครับ มันจะ รถจะเบียดไปนะครับแต่ว่าบ่นานครับประมาณเดือน2เดือนเราได้ฝังปุ๋ยไปแล้วอ้อยก็จะดีดกลับขึ้นมาเหมือนเดิม แป๊บเดียวนะพี่ แป๊บเดียวเสร็จผมว่า อ๋อพี่น้องมาเบิ่งตรงนี้ครับ จัดเลยครับพี่น้อง นี่ คูโบต้า B224 2422440ครับ เป็น 24แรง นี่ครับสังเกตเบื้องปุ๋ย นี่เป็นอ้อยตอครับ อ้อยตอ บ่แน่ใจว่าตอสีเท่าใดนะแต่ว่าเป็นอ้อยตอแหละครับ ถ้าอ้อยปลูกใหม่จะเป็นตัวพูนครับพี่น้องเห็นว่าหน้ารถผมครับไกลๆพุ่นละครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับจบการรีวิวจบการ พาพี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขออนุญาตกลับสวัสดีครับ